เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ เอาเรื่องยังไงช้างศึกสะเทือนเอเชียสรุปอันดับล่าสุดทีมชาติไทยอิชิอิผลงานประวัติศาสตร์เอเชียนคัพเป็นยังไงโดยการนี้ช้างศึกสะเทือนเอเชียทันทีนะฮะเมื่อการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ 2023 จบลงแล้วในรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์รายการถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยซึ่งรอบสุดท้ายการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้มี 24 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันเจ้าภาพกาตาร์ทำการจัดอันดับผลงานทีมที่ร่วมแข่งขันในครั้งนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิจารึกประวัติศาสตร์รั้งอันดับที่ 13 ของทัวร์นาเมนต์ถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียในครั้งนี้ในขณะที่เวียดนามของฟิลิปทูซิเย่เกือบหล่นท้ายของทัวร์นาเมนต์จบอันดับที่ 22 ของทัวร์นาเมนต์ส่วนทางด้านของทีมชาติอินเดียที่เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่กาตาร์เป็นทีมแรกภายใต้การคุมทัพของอีกอร์สติชมันทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ที่สุดจบอันดับสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์นี้หลังจากไม่สามารถเอาชนะทีมคู่แข่งทางทีมใดได้เลยครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่าไทยกลับมายิ่งใหญ่กันอีกครั้งจากที่ใครก็คิดว่าอันดับ 23 24 แน่นอนสุดท้ายอันดับพุ่งขึ้นมาถึง 13 เลยก็ว่าได้นะครับสุดยอดจริงนะฮะทีมชาติไทยในยุคของมาซาอิชิอินี่เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์มาซาอิชิอิอยู่กับทางทีมชาติไทยไปยาวๆครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับด่วนเลยนะสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากจากทางด้านของเจเกนคริสมันก่อนเจอกับทางทีมชาติไทย โดยงานนี้กำลังประเมินโดยถี่ถ้วนนะฮะเมื่อทางสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้กำลังประเมินอนาคตของทางด้านของเจเกนคริสมันนะฮะโดยละเอียดหลังไม่สามารถพาทีมประสบความสำเร็จในศึกเอเชียนคัพ 2023 ได้ซึ่งทัวร์นาเมนต์ต่อไปทีมชาติเกาหลีใต้จะต้องพบกับทีมชาติไทย 2 แมตช์ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้โดยฮันจุนฮีนะครับรองประธานสมาพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้เองนั้นก็พูดถึงอนาคตของเจเกนคริสมันกับทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งอนาคตโค้ชเจเกนคริสมันไม่สามารถพูดอะไรได้แม้ว่าเขาเองนั้นจะได้รับคำวิจารณ์ที่รุนแรงก็ตามทีเราจะต้องมีการวิเคราะห์และก็ประเมินผลงานอย่างละเอียดอีกครั้งและผมเชื่อว่าเรานั้นจำเป็นจะต้องมีมาตรการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะในกรณีใดๆสมาพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้กำลังพิจารณาถึงสถานการณ์นี้อย่างรอบคอบและจะดำเนินการวิเคราะห์อย่างใจเย็นในครั้งนี้นะ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ดูแล้วเนี่ยอนาคตของเจเกนคริสมันนะฮะก็เริ่มเขาเรียกว่าไม่มั่นใจว่าจะอยู่จนถึงเจอกับทางทีมชาติไทยหรือไม่อันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับแมสซี่เจโพสต์ข้อความถึงบิ๊กออสหลังหมดวาระกับทางด้านของสมาคมฟุตบอลไทย โดยเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความถึงบิ๊กออสพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลไทยหลังครบ 8 ปีหมดวาระกับตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลไทยในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยนะฮะทางด้านของชนาธิปได้บอกว่าขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้กับทางสมาคมครับ แล้วก็ลงรูปภาพนะฮะ สมัยที่เจเข้ามาใหม่ๆครับแล้วก็รูปที่ยืนกอดกันกับทางด้านของบิ๊กออสคนนี้นั่นครับโอ้โหเป็นอะไรที่น่ารักน่าชังเป็นอย่างมาก เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับดิโก้หวังจะเห็นสุพนัทไปได้ดีในยุโรปชี้เป็นอนาคตของฟุตบอลไทยเลยนะโดยดิโก้บริษันโตพูดถึงทางสุพนัทเหมือนตาหลังได้ค้าแข้งในยุโรปหวังเห็นเจ้าตัวนั้นพัฒนาฝีเท้าจนประสบความสำเร็จเพื่อจะเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลไทยหลังจากที่ได้มีการสัมภาษณ์พิเศษดิโก้บริษันโตผ่านรายการ Think Curve คิดไซโก้งกับการเปิดใจในหลายๆเรื่องราวนะฮะหลังประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในประเทศไทยโดยช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ตำนานดาวยิงไทยลีกชาวบราซิเลียนก็ได้ออกมาเผยถึงสุพนัทเหมือนตากองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยกับการมีโอกาสในการไปค้าแข้งในยุโรปโดยเขาได้บอกว่าเจ้าแบงค์เขาคือผู้เล่นอนาคตของแท้ผมคิดว่าเขาได้มีโอกาสที่ดีที่ได้ย้ายไปเล่นในยุโรปในตอนนี้เขามีโอกาสได้ลงเล่นผมเชื่อได้เลยว่าเขาจะได้ทำงานได้ดีนะและสามารถไต่ระดับของตนเองไปได้อีกไกลผมคิดว่าเขาเล่นยุโรปได้อยู่แล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะครับอย่างที่ผมพูดไปนะว่าเขาต้องมีความกระหายมีความหลงไหลซึ่งแบงค์มีพรสวรรค์มีทุกอย่างอยู่แล้วในตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่กับเขาแล้วในตนเองในตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าเจ้าแบงค์จะประสบความสำเร็จหรือไม่พวกเราไม่มีทางรู้หรอกนะผมแค่หวังว่าเขาจะพัฒนาตนเองต่อไปเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในยุโรปและแน่นอนว่าเขาเองนั้นกำลังทำมันในตอนนี้ซึ่งผมหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จนะเพราะมันไม่ได้ดีเฉพาะตัวเขาเองแต่มันดีกับวงการฟุตบอลไทยในครั้งนี้อีกด้วยเจโก้ได้เปิดเผยในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอนาคตของสุพนัทสามสุดิเขาเรียกว่าสามสุนะฮะสุพนัทสุภโชคแล้วก็ สุภชัยใจเด็ดนั่นเองเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับดามิยาวราฟอนตาเล่กลับบ้านเกิดซบทางโคริติบา โดยการที่ทางเรนโดดามิยาวกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดเปิดตัวซบโคริติบาทีมลีกรองเดบราซิลหลังแยกทางกับคาวาซากิฟอนตาเล่ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงข่าวสารของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมดังในศึกฟุตบอลเจลีกของประเทศญี่ปุ่นก่อนจะเริ่มฤดูกาล 2024 หลังจากที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางเรอันโด ดามิเยาดาวยิงชาวบราซิเลียนในวัย 34 ปีทำให้ต้องแยกทางกันนะฮะปิดฉากการค้าแข้งกับทีมไปอย่างเป็นทางการโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางเรอันโด ดามิเยานั้นได้ย้ายไปเปิดตัวกับสโมสรโคริติบา ซึ่งเป็นทีมในศึกเซเรียบีหรือว่าลีกรองของประเทศบราซิลทำให้เจ้าตัวนั้นได้กลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกันอีกครั้งหลังเคยเล่นให้กับทางทีมดังอย่างทางซานโตสอินเตอร์นาซิอองนานหรือแม้แต่ทางด้านของฟลาเมงโกหมดแล้วก่อนจะย้ายมาค้าแข้งกับทางด้านของคาวาซากิฟรอนตาเร่ในช่วงปี 2019 สำหรับทางเลอันโด ดามิเยาฝากผลงานตะบันไปมากถึง 71 ประตูกับอีก 27 แอสซิสต์จากการลงสนาม 178 นัดให้กับคาวาซากิฟรอนตาเร่พร้อมทั้งอยู่ในชุดแชมป์เจลีก 2 สมัยในปี 2020 และก็ 2021 และก็แชมป์ฟุตบอลถ้วยเอ็มเพอเรอร์คัพ 2 สมัยในช่วงปี 2020 และ 2023 ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ เป็นว่าการนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับซิโก้ได้โพสต์ต้อนรับนายกสมาคมคนใหม่เชื่อพี่แป้งนำทีมชาติไทยพัฒนาไกลอย่างแน่นอนโดยกันนี้ทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองออกมาโพสต์ข้อความถึงมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยหลังได้รับคะแนนจากสโมสรสมาชิกไปมากถึง 68 แต้มโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมของฮองอันฮานอย FC ของหรือว่าโปลิสฮานอยนะฮะทีมแชมป์ฟุตบอลวีลีกฤดูกาล 2023 ได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับทางด้านของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ระบุเลยว่าโก้ขอแสดงความยินดีกับพี่แป้งในการดำรงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในครั้งนี้ครับเป็นงานที่ไม่ง่ายแต่ว่าโก้เชื่อในความรักฟุตบอลของพี่แป้งว่าจะสามารถนำพาทีมชาติไทยทุกรุ่นของเรานั้นพัฒนาต่อยอดไปได้ไกลยินดีด้วยครับพี่แป้ง โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมของอันฮานอย FC ก็คือต้อนรับการมาเยือนของโฮจิมินห์ในศึกวีลีกวันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลา 19:15 น.ในครั้งนี้นั่นครับแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โปรแกรมแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 รอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้โดยการนี้เปิดโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอล AFC เอเชียนคัพ 2023 รอบชิงชนะเลิศในคู่ระหว่างทีมชาติจอร์แดนปะทะทีมชาติกาตาร์วันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณ สนามบรูซาอิสสเตเดียมเมืองบรูซาอิสประเทศกาตาร์ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube AFC อาเซียนคัพส่วนผู้ตัดสินในเกมนี้คือหมาหนิงชาวจีนในวัย 14 ปี ผลงานทีมชาติจอร์แดนอันดับที่ 87 ของโลกภายใต้การคุมทีมของฮุเซน อัสโมตากุนซือชาวโมร็อกโกในวัย 54 ปี ผ่านรอบแบ่งกลุ่มสาย E ฐานะทีมอันดับ 3 ดีที่สุด ด้วยผลงาน 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 1 นะฮะ ยิงได้ 6 เสียไปทั้งหมด 3 ประตู เก็บไป 4 แต้มในรอบแรก ส่วนผลงานในรอบ 16 ทีมเฉือนชนะทีมชาติอิรัก 3-2 รอบ 8 ทีมเฉือนชนะทีมชาติทาจิกิสถาน 1-0 และก็รอบรองชนะเลิศชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไป 2-0 โดยทีมชาติจอร์แดนทำผลงานได้ศึกเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้เข้ามาร่วมมาแล้วทั้งหมด 5 ครั้ง รวมครั้งนี้เคยเข้ารอบ 8 ทีมมา 2 ครั้ง เข้ารอบ 16 ทีม 1 ครั้ง ตกรอบแบ่งกลุ่ม 1 ครั้ง และเข้ารอบชิงครั้งแรกคนนี้ดาวเด่นของทีมยัสซานอันไนมัชกองหน้าในวัย 24 ปีจากสโมสรอันอารีจากกาตาร์และก็มูซาอันสทามารีแนวรุกวัย 6 ปีจากสโมสรมงเปริเย่ที่ยิงกันคนละ 3 ประตูในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ